สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาให้ดูขลุบนะคะ ขนาด1.80 เมตรนะคะ ขลุบขาซิ่งนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นรูปอยู่ อันนี้ส่งลูกค้าเพชรบูรณ์ค่ะ น่าจะจำไม่ผิดน่าจะส่งสีเทพค่ะ นี่ค่ะ ถาดซิ่งค่ะ เป็นถาดทรงนี้ ลูกค้าสั่งเป็นใบตรงนะคะ ถ้า จะเอาใบบิดสามารถสั่งได้ค่ะ อันนี้เป็นใบตรงมันจะแข็งแรงกว่า แล้วก็ย่ำเละกว่านะคะลูกหน้าสี อันนี้เป็นโครง ขนาด1.8 เมตรนะคะพี่ อันนี้ใส่ขนาดปกตินะคะ แขนขนาดปกติค่ะ อันนี้ช่างกำลังทำกันเนาะ วันนี้ให้ดูก่อน บรรยากาศช่างทำกำลังเร่งงานให้นะคะ เดี๋ยวส่งลูกค้าเพชรบูรณ์เสร็จเดี๋ยวต่อลูกค้าลำพูนค่ะ ต่างจังหวัดเราจะส่งให้ทุกจังหวัดนะคะ ขลุบตัวนี้ส่งเพชรบูรณ์ค่าส่งอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะพี่ แต่ละจังหวัดค่าส่งจะไม่เท่ากันนะคะพี่ ถ้าโซนภาคอีสานนี่จะ 2,600 ต่อขลุบ1ตัวค่ะ จะเป็นโซนภาคไปค่ะพี่ ค่าจะส่งจะไม่เท่ากัน วันนี้ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0987813191 นะคะ หรือทักแชทเพจมาที่ร้านช่างโลมเก้าเลี้ยวนครสวรรค์ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ